สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel นะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ เป็นรองพื้นที่มีกระแสฮอตฮิตใน YouTube มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ JOVINA นั่นเองนะคะ ก็คือสั่งซื้อมานะคะ ก็ของได้เมื่อวานบ่ายๆนะคะ วันนี้ก็เลย ตื่นมา ลองกันดีกว่านะคะ ซึ่งตัวนี้นะตอนแรกที่ว่าแบบดูตอนแรกก็ไม่ได้สนใจหรอก เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้แบบ รู้จัก เจ้าของแบรนด์อะไรขนาดนั้น แต่เห็นเขารีวิวเยอะมากๆเลยนะก็เลยแบบว่าเอ๊ะมันดีจริงหรือเปล่า เพราะว่ารีวิวเยอะแล้วส่วนใหญ่ก็คือจะดีด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าพูดว่าเอ้ยมันดูบางๆมันดูปกปิดนั่นนี่อะไรอย่างนี้ ตอนแรกก็จะไม่เอาหรอกเพราะรองพื้นเราก็เต็มบ้านแล้วนะคะ ก็เลยแบบอ่ะทนกระแสไม่ไหวนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีการซีลพลาสติกจริงจังมากนะคะ ว่าสั่งซื้อมาเป็นเบอร์ 3 เขาส่งมาถูกไหมอ่ะถูก JOVINA เบอร์ 3 นะก็เป็นขนาดไซส์เล็กนะคะ 15 ml 490 บาท รวมส่งแล้วนะคะ ส่งฟรีนั่นแหละ คือเขาจะมีวิธีการสั่งซื้อที่เป็นเว็บไซต์อัตโนมัติของเขาเลย พอเรากดสั่งซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีในหน้านั้นนะมันจะมีบอกหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ซึ่งข้อดีของ รองพื้นตัวนี้ที่ว่าเห็นเลยคือตั้งแต่เราซื้อเลย คือเขามีสีให้เราเลือกกันแบบว่ามันน่าจะไม่พลาดอ่ะนี่นะคะพอเข้าไปในหน้าสั่งซื้อเขานะคะ นี่ก็จะมีเป็นอย่างนี้ให้เลือกใช่ป่ะแล้วก็มีรีวิวนี่เขาจะมีเปรียบเทียบเฉดสีรองพื้นนะคะ ซึ่งอยู่ในหน้าที่ให้สั่งซื้อเลยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราใช้ รองพื้นอย่าง Bobbi Brown ถ้าคุณใช้เบอร์ 5 คุณก็ใช้ สี 03 ได้นะ อย่าง Cupid ว่าใช้ 04 จริง อย่าง Estee ว่าใช้ 3W1 Tawny จริง Jung Saem Mool เนี่ยว่าใช้เป็น Medium Deep จริง Lancôme อันนี้มันเป็นชื่อสีอีกอย่างหนึ่งเนอะว่าไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้ข้าม อย่าง MAC อย่างเงี้ยเขาบอกว่า NC35 จริง อย่าง Maybelline ก็คือ Fit Me 228 ซึ่งว่าก็ใช้แล้วพอดีผิวจริงนะคะ แต่ชอบใช้ให้มันขาวกว่ามากกว่านะคะ แล้วก็ Revlon 330 Revlon เราประมาณ 300 แล้วก็น่าจะใช้ได้นะคะ แล้วก็L'Oreal G5 เรามี G5 นะคะ ชูเป็น 644 หรือ 734 คือเราใช้ได้ทั้ง 2 สีเลย พอเห็นชูปุ๊บก็แบบ นางเป๊ะเพราะตรงนี้แหละก็เลยเลือกซื้อนะคะ แล้วก็ชีเราใช้ 03 03 ชีระดำไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็YSL นะคะเขาบอกว่า B6050 เราใช้ BD45 ก็ประมาณนั้นนะ คือค่อนข้างจะพอให้นึกได้มีหลายแบรนด์อยู่นะคะ สีผิวเราก็เลยเลือก 03 มา พูดมาซะเยอะเลย ถามว่ามันพอดีผิวหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน JOVINA Airy Foundation for All Skin Type นะคะเบอร์ 03 แกะออกมา อุ้ยขวดหรูหรา ขวดน่ารักกระปุกกระปิกมากนะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวละมีตังค์ซื้อแค่นี้นะคะ ก็เปิดออกมานะคะ จะเป็นหัวปั๊มก็คิดว่าน่าจะแบบว่าเหมือนตัวใหญ่หมดเลย เพียงแต่ว่าแบบสายเล็กลงมานะคะ ก็โอเคอ่ะ มาดูสีกันนะคะ นี่อุ้ยสีออกมาก็ดูสวยงามอยู่นะคะ มีความเหลืองใช้ได้แล้วก็ดูมีความขาวงงๆนิดนึงเหมือนกันนะคะแต่ว่ามือเราดำกว่าหน้านะคะณเวลานี้เดี๋ยวเรามาจะมาลองกันเฮ้ยสีเขามีความแบบเหลืองแล้วเปลี่ยนนิดๆเหมือนกันนะ คือไม่ได้ drop แต่สีแบบพอลงผิวแล้วเปลี่ยนเดี๋ยวเราลองใช้นิ้วนะคะ ด้านนี้ อุ้ยดูดีอยู่นะ เนื้อเขาดูมีความแบบครีมครีม หุยเนื้อเขาเบาอ่ะ เบาบางจริงอ่ะทุกคน เกลี่ยด้วยมือก็คือง่ายมาก แต่ว่าเขาจะมีเป็นฟองน้ำขายด้วยเนาะ แต่เราไม่มีฟองน้ำเขานะคะ รู้สึกว่าจะขายดี มีเป็นล็อตๆด้วยนะฟองน้ำ ขายดีแล้วขนาดนั้นไม่รู้ ใช้มือก็คือลงง่ายมากนะ สีเนี่ยก็คือน่าจะเป็นสีเราเนาะ สีเราแหละเนาะ สีคือดีอยู่นะคะ ใช้ได้ เนื้อค่อนข้างที่จะ มันบางอ่ะ มันรู้สึกเลยว่ามันบางนะคะ แต่ว่ามันก็ปกปิดนะ เออเนี่ยอยู่ตรงนี้ปกปิดหมดแล้ว เฮ้ยเนื้อบางแต่ปกปิดแล้วดูไม่โบ๊ะด้วยอ่ะ หูแบบเนื้อรองพื้นนี่คือ ดีมาก อ่ะหนึ่งปั๊มเราจะอุทิศให้ครึ่งหน้า ทุกคนดูความเหลืองของเขาดิ คือเหลืองมากอ่ะ หน้าผากว่าดำเนาะ มันก็เลยดู สีค่อนข้างแตกต่าง หรือว่าเราทาเยอะไปก็ไม่รู้อะ อ่ะ นี่คือการลงครึ่งหน้าด้วยนิ้วมือนะคะ ซึ่งก็ลงง่ายเกลี่ยง่ายไม่ได้มีการแห้งกรังอะไรเลยนะคะ แต่ว่า finish ออกมาก็ดูแห้งนะ คือดูแบบดูไม่ได้แบบเงา dewy อะไรขนาดนั้น แต่ดูสุขภาพดี แต่ดูไม่ได้เงาอะ ไม่ได้เงามาก เดี๋ยวมาลงด้านนี้บ้างนะคะ ซึ่งด้านนี้ว่าจะใช้เป็นฟองน้ำนะคะ จาก Real Techniques นะคะ เพราะว่าเขาดูมันพองๆเหมือนกับตัวไอ้นี่ของเขาอะตัวฟองน้ำเขาขายแบบลูกเบิ่มเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้นี่นะคะ ลงไปนะคะ โอ้โห พอใช้เป็นฟองน้ำมันก็จะได้อะไรที่แบบบาง บางกว่าอีกด้านหนึ่ง ก็คือเปลืองรองพื้นมากกว่า <laughs> ใช้มือจะไม่เปลืองขนาดนี้ดูสิหมดแล้ว หมดไปแล้วนะคะ ซึ่งยังไม่ได้หน้าผากเลย แต่ว่าก็ยังชอบใช้นะ เพราะว่ามันรู้สึกมันเข้ากับผิวได้ดี แล้วมันก็เร็ว แล้วมันก็ง่าย คือยังไงก็เนียนอะประมาณนั้น อ่ะ หมดไปแล้วจ้าหนึ่งปั๊ม ปั๊มที่สอง อ่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ออกมาแล้วค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ดูแล้วมีความเนียนเข้ากับผิวดีนะคะ แล้วก็ลงง่ายมาก รองพื้นเกลี่ยง่ายมาก เนื้อค่อนข้างโอเคนะคะ ก็ถ้าใช้มือก็จะไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะ มันมีความรู้สึกว่าเกลี่ยไปได้ ถ้าฟองน้ำเนี่ยมันก็จะน่าจะอยู่ในฟองน้ำแหละตอนนี้นะคะ ด้านนี้ใช้ไป2ปั๊มนะคะ ด้านนี้ใช้ไปปั๊มเดียวนะคะ ออกมาเหมือนกันเลย แต่รู้สึกว่า ด้านเนี้ยที่เป็นใช้ฟองน้ำอ่ะ มันจะมีความฉ่ำกว่า มันจะมีความแบบว่าดูผิวดี ดูมีสุขภาพดี พอลงใช้มือแล้วมันจะแบบ ไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าใช้ฟองน้ำดีกว่าใช้มือนะคะ เพราะว่าเราอาจจะใช้มือไม่เก่งด้วยแหละ แต่คือใช้ฟองน้ำแล้วมันง่ายแล้วมันเร็วดีนะคะ อ่ะ ถ้าให้ดูนะคะ สีผิวก็ถือว่าค่อนข้างโอเค ว่าไม่ได้ลงคอนะคะ เพราะว่าปกติลงรองพื้นว่าไม่ลงคออยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเสื้อเลอะนะคะ เหงื่อไหลนะคะ ไม่ลงนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ปล่อยอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าถือว่าเบอร์ 03 ดีมากๆว่าใช้เบอร์นี้นะคะ ถือว่าเป็นเบอร์ที่ถูกต้องนะคะ ก็สีแสดงว่าสีในเว็บไซต์เขาถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ ถามว่าปกปิดได้ดีไหมปกปิดได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าแน่นเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ แต่ว่าว่าชอบแบบนี้มากๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าหน้าดูเป็นธรรมชาติ ถือว่าดีในเรื่องของการเป็นรองพื้นเลย คือถ้าแบบไม่รู้ว่ามันยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะคิดว่าเป็นรองพื้นแบรนด์แพงๆเลยอะ อันนี้ไม่ได้อวยเด้อ จ่ายตังเองเด้อ เขาไม่มีกลิ่น มีเหมือนกันแฮะ มีอ่อนๆ แต่ว่าแบบไม่ได้แบบเป็นกลิ่นน้ำหอมอะไรออกมา เมื่อกี้แอบเห็นตรงแก้มตรงนี้นะคะ มีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยลงผิวเท่ากับการใช้เป็นตัวฟองน้ำนะคะ แต่ว่าช่วงแก้มอะค่อนข้างแห้งนะคะ ก็คือตรงเนี้ยจะแห้งแล้วก็ตรงนี้จะมันนะคะ เป็นผิวผสมนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผิวมันจะเป็นยังไง แล้วก็ผิวแห้งนะคะ จะเป็นยังไง แต่เท่าที่ดูเนี่ยตรงเนี้ยจะชอบเป็นสิว แล้วก็เป็น อะไรแห้งๆหน่อยนะคะ นางดูแบบไม่ค่อยเข้าผิว แต่ว่าตรงที่เป็นฟองน้ำไม่เป็นนะ ตรงที่เป็นฟองน้ำก็คือดูเนียนไปหมดเลย อ่ะยังไงเดี๋ยวว่าไปแต่งหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันอีกทีนึงค่ะ อันนี้นะคะก็คือหลังแต่งหน้าด้วยรองพื้น JOVINA ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็คือหน้าก็ลงคิ้วตาแก้มปากนิดหน่อยก็พอนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในระหว่างวันจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะก็เหงื่อออกเล็กน้อยนะคะ รู้สึกว่ารองพื้นมันเซ็ตตัวแล้วก็ดูเนียนมากๆเลยนะคะ เบื้องต้นก็คือหลังจากแต่งเสร็จก็รู้สึกเลยว่าแบบผิวดูดีมากอะ ก็คือถือว่าชอบนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวยังไงมาดูในเรื่องของการคุมมันหรือว่าสีเปลี่ยนระหว่างวันด้วยอีกทีนึงนะคะ ว่าออกมาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวกลับมาอัปเดตให้ดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะมืดแล้วนะคะ ประมาณ 5:50 นะคะ ก็ตอนนี้นะคะที่เห็นเลยก็คือนางควบคุมความมันค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ เพราะว่าความมันยังไม่ได้ออกมาจนแบบมีความเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะ หน้าผากก็ยังอยู่เหมือนเดิมในส่วนที่ฉันมันตรงนี้นะจ๊ะ ในส่วนของความแห้งนั้นนางก็ดูแห้งแต่ว่า ไม่ได้แห้งแบบน่าเกลียดอะทุกคน มันดูดีมากเลยอะ คือแบบเป็นรองพื้นที่ดูหน้าดูดีสุขภาพดีมากอะ เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงกรี๊ดนะคะ อยากรู้ก็ต้องซื้อมาลองแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้แดดไปไหน แดดก็ส่องดูผิว โอ้โห โอ้โห ผิวเกินเรื่องเกินเบอร์มากๆนะคะ เอาเป็นว่าดีชอบ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปลองเปรียบเทียบกับตัวอื่นดูนะคะ ลองดูกันว่าแบบอาจจะเป็นสถานการณ์ในวันอื่นๆด้วยยังไงจะได้รู้ว่า มันอะไรยังไงกว่านี้ไหมนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นรีวิวนางตัวเดียวโดดๆก็คือชอบ แฮปปี้ สวยงาม พอจบ บาย แยก